สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับ EP นี้ คลิปนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งหลังจากน้ำป่าไหลหลากครับพี่น้องครับ ฝนตกเบิดมื้อเบิดค่ำคือกันมื้อนี้ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่พี่น้อง คลิปก่อนหน้านี้ที่บ่าวชาติถ่ายเบิ่งนั่น ตรงเนี้ยบ่ได้ขึ้นหลายปานนี้เด้อพี่น้อง นี่เบิ่ง มางวดนี้จุฮอดกอไผ่พุ้นเลยพี่น้องพุ้นนะ เห็นบ่ อันนี้คือด้านหลังของสะพานนะพี่น้อง พุ้นนะ บ่แม่นน้อยๆ เด้ คักหลายพุ้นนะครับ โอ้ แล้วพี่แล้วน้องมาเบิ่งทางด้านทิศน้ำมาเด้อพุ้นนี่ พุ้นนะพี่น้อง ทางทิศน้ำมาพุ้นนะ คลิปก่อนหน้านี้ที่บ่าวชาติถ่ายเบิ่งนี่ หม่องนี่หญ้า ทั้งหญ้าทั้งอันนี้ยังเหลืออยู่ แล้วก็เบิ่งใต้สะพานพุ้นนะ เกือบจุแหม ป๊าด เกือบจุสะพานนะพี่น้อง โอ้ สาวๆ นั่นเอง พุ้นนะพี่น้อง
ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาดูค่ะ
ครับ ครับ โอ้ เบิ่งน้ำติ มาเบิ่งน้ำคือกันติ อาย อาย มีอาย เว้ย มาเอาเรื่องอยู่แล้ว หลายคัน เอ้ย แต่ทางโน้นมันยังไม่มาเนาะ
ผมก็งง ไอ้เส้นนู้นก็ไม่มีน้ำหน้าบ้านเลยเหลือมา
เออ มัน เออ ก็ยังว่าไอ้เส้นนี้มันมายังไง ยังว่า
มันท่วมยังวะ
ผมก็ยังงงอยู่ แต่ว่าวันเนี้ยท่านผู้ใหญ่มันแจ้งแล้วแหละว่าฝนมันตกทั้งวันเลยทั้งหมู่ 5 น่ะ เออ มันต้องเอาห่วงยาง เอาห่วงยางมาร้อยแล้วก็ถ่ายแหม เออ สาวๆ ก็ถ่ายน้ำกันครับพี่น้อง นี่ก็คือคลิปก่อนหน้านี้ที่บ่าวชาติถ่ายให้เบิ่งแล้วครับ นี่มาเบิ่ง เดี๋ยวได้เบิ่งทั้งป่าข้าวโพด ป่าข้าวโพดว่ามันท่วมหลายขนาดไหนพี่น้อง ไป รถ บ่าวชาติก็เพิ่งเลิกงานพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศท่ามกลางน้ำท่วมกันว่าเป็นจั่งใด บ่เคยเห็นน้ำท่วม <laughs> บ่าวชาติบ่ได้เอารถมาดอกพี่น้อง ย่างออก เพราะว่ามันบ่ได้ไกล มันบ่ได้ไกลจากบ้านบ่าวชาติเท่าใด เอา ไม่เคยเห็นน้ำท่วมหรือ ไม่เคยเห็นน้ำท่วมหรือ <laughs> มันเพิ่งจะมีเนาะ ว่าแบบ โอ้ รถ หลบรถเขาก่อน รถสูงไปได้อยู่ดอก รถสูง ได้อยู่ ได้อยู่ รถสูงอ่ะ รถสูงไปได้อยู่ดอก เออ พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ หลังจากน้ำป่าไหลหลากมาพี่น้อง คลิปก่อนหน้านี้ โอ้ เออ ตามก้นไปเลย ตามพี่อัพอะ สวยงาม <laughs> เขาไม่ให้ตามดิ
ใช่
เออ
ถ้าเขาไป
นั่น ไปตรงตัวนั้นลึกด้วยนะ ตรงนั้นน่ะ
ใช่ เพราะตรงช่วงนู้นน่ะมันแวบเลยนั่นน่ะ
เนี่ย ตรงนั้นมันลึกด้วย โอ้ เอาไปดิ ไปหาใครมาดักปลาไหม ปลาขึ้นจากคลองพุ้นน่ะ เขาดักกันอยู่ท้ายป่ายางกันน่ะ เขาดักปลาอยู่ป่ายางเนี่ย ท้ายป่ายางเนี่ย เออ น้ำมันออกไปป่ายาง ออกไปนู่นน่ะ คลองนู่นน่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เออ หลังโรงเรียนเนี่ย ตรงเนี้ย หลังเนี่ย มันท่วมออกไปป่ายางออกไปนี่ ตรงเนี้ยท่วม ป่ายางอะท่วมหมดเลย โอ้ ครับพี่น้อง โอ้ ท่วมคักท่วมแน่วะ อันนี้มันท่วมมาทางนี้ได้เนาะ ไลฟ์บ่ ไลฟ์สดบ่ เออ คือมาชมบรรยากาศครับพี่น้องครับ มาชมคือแบบว่าน้ำท่วม นี่ มีเยาวชนตัวสนใจอยู่เด้ นี่ <laughs> เอาหลบเว้ย อายกล้องเว้ย ตะกี้ถ่ายสาวๆ แล้ว สาวๆ สองคนอยู่น่ะ ที่สะพานน่ะ อายคือกัน สาวๆ ก็อายคือกัน โอ้ ไปได้เว้ย เราไปได้ของเรา
ไปไม่ได้หรอ
เออ นู่นน่ะ รถใหญ่ไหม โอ้ ตรงนี้พังเลยเว้ย เออ ตรงนี้พังเลยไหม โอ้ ตรงนู้นคักบ่พุ่น สวนเขาคักเลยพุ่นน่ะพี่น้อง เออ ไปได้อยู่ อันนี้พังเลยนะ เออ พังแล้ว ระวังด้วยเนี่ย เผื่อน้ำมันมาแรง เดี๋ยวมันจะไหลมานี่ครับนี่ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศ น้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากมานี่
เข้าไปดูที่นี่เห็นไหม
โอ้ ท่วม ท่วมคัก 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 ท่วมแน่ เฮ็ดจั่งใดให้น้ำท่วม
ใหญ่
<laughs> ตาย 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 มันเวลามันมา มันมาตุ้มเลยติเนาะ เออ ปีนี้คักเลยเนาะ โอ้ ประตูก็จะหลุดมันบ่ ไอ้ขี้เหอะเนี่ยมันมาติดนะ เบิ่งแล้วเนาะ ขี้เหอะมันมาติด ไปเบิดป่าข้าวโพดตะปี เบิ่งทรงละ อันนี้เขาอยู่สูง อายุพุ่นตีเต็มๆ เลย ล็อก เออ โอ้ พี่น้องเลย นี่บ้านเพิ่นอยู่นี่ สวนเพิ่นอยู่นี่พี่น้อง เรียบร้อย คุณ ประมาณ 50 เซนได้มั้งนี่ โอ้ ท่วม 50 เซนไหม ไม่ได้อาจารย์ เออ ระวังเดี๋ยวต้องเอาหยังดึงไว้ละ เออ ถูกแล้ว เออ นั่นแหละ นี่ประตูมันหลุดครับพี่น้อง ใครสัญจรไปมาก็ต้องให้ระมัดระวัง แม่น แม่นครับ โอ้ เพิ่นเอานี่มัดไว้ โอ้ มันมาแรงเลย 40 50 เซนได้เนาะ เออ โอ้ โอ้ มันคักกว่านี้อีกว่าซั่นเถอะ โอ้ โอ้ คักคักพี่น้อง
ยามันมา ยากัดแล้วมันมา มันลอยมาขวางประตูเด้ ประตูหลุดอ่ะ
แม่น
หักเลยแล้วนี่ ยาหัก
บ่เหลือแล้ว
บ่น่ะ
<laughs>
ลงแล้วมานี่
โอ้ มาแฮง มาแฮง โอ้ เอา เอา เออ โอ้ เร่ง เร่ง เร่งอย่างเดียว เร่งอย่างเดียว เออ เฮ้ย พูดอะ โอ้ รอดเว้ย รอด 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 โอ้ย รอด รอดวะ โอ้ นี่คือบรรยากาศพี่น้อง ประมาณ 50 เซนได้ 50 เซนได้พี่น้อง สนุกเลยเนาะคราวนี้เนาะ สนุกเล่นเลยคราวนี้ มันก็จะมีลึกอยู่หม่องนี่แหละ ไอ้หม่องเนี่ยลึก จะไปพุ้นมันก็บ่ลึกแล้ว เนี่ย นี่คือลึกสุดแล้วเนี่ยหม่องเนี่ย โอ้ เล่นกันแล้ว เห็นบ่ สนุกกันเลย มันน่ะ เป็นไง <laughs> ไปแม่ มาเลยเนี่ย เออ โดดเลยมาเลยเนี่ย โอ้ พี่น้องพุ้นน่ะ นี่เพิ่นบอกว่ามันยุบแล้วพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามันยุบไปแล้ว แต่ตอนแรกนี่ นี่เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ จากคลิปก่อนหน้านี่ บ่าวชาติถ่ายเบิ่งนี่ ยังบ่หลายปานนี้พี่น้อง ตอนนี้บ่คัก ตอนนี้มาคักเลย ข้าวโพดกับพังเป็นแถบๆ ครับ นี่ ก็ระดับน้ำอยู่ระดับหัวเข่าพี่น้องก็อยู่ประมาณ 50 40 50ได้ นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ มีอะไรอยู่ประมาณนี้เลย ก็ ถือว่าไม่แห้งเติบครับพี่น้องถือว่าไม่แห้งเติบอยู่เบิ่งป่าข้าวโพดเพิ่น ลาบเลยครับนี่ป่าข้าวโพด โอ้คักคัก แต่ลงในป่าข้าวโพดนี่ก็จะลึกอยู่เด้ ดับแล้ว รถไฟฟ้าเนี่ยมันมาไม่ได้อยู่แล้ว ใช่ไหมอันนี้ไฟฟ้าไหม เหรอ ดับแล้วเข็นกลับอันนี้ลึกเด้อันนี้ลึก กลับแล้วก็เข็นกลับไปไม่ได้หรอก รถต่ำด้วย หันกลับไป มาพีทไปไม่ได้หรอกนะ คุณอ่ะขนาดนั้นก็ยังต้านไม่อยู่แล้ว ตรงนี้จะอยากมาตรงนี้ด้วยเนี่ยขอบถนนอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวมันจะตกขอบถนน มายังไงรถต่ำยังมาอยู่เนาะโอ้ย หรือก็ยังบอกว่าขนาดยืนก็ยังนี่แล้วนี่ แต่แล้วดึงท้ายแล้วดึงท้ายพี่เขาหน่อย ดึงท้ายกลับไป
เอาดึงท้ายเลย
แต่รถสูงๆมาได้อยู่ มาบ่ได้ครับพี่น้องครับจอดสนิท หลายๆคนก็ผ่านบ่ได้พี่น้องเพราะว่าระดับน้ำมันลึกลึกมากๆนี่ โอ้ พี่ครับพี่น้องคุณนะ โอ้มาคักมาแน่วะปีนี้โมเมนต์ธรรมดาครับพี่น้องครับโมเมนต์ธรรมดา ป่าข้าวโพดนี่ลาบเลยพุ่นนะ โมเมนต์ธรรมดาโมเมนต์ลาบ ไอ้กินลาบกินก้อยได้พี่น้อง มันมาแบบเป็น ลาบเป็นนากองนะตามภาษาอันนี้เขาอะนะ โอ้นะพี่น้อง ตอนเว้นนี่เพิ่นว่ามันท่วมหลายกว่านี้อีกพี่น้องแล้วทีนี้มันลดไปแล้วเพิ่นว่า มันมาตั้งแต่ช่วงไหนวะช่วงเว้น ก็ อยู่ประมาณ4 โมง 5 โมงนี่แหละพี่น้องแต่ว่าบ่าวชาติเลิกงาน5 โมงแล้วทีนี้ เลิกงาน5 โมงเส้นนี้คือเป็นเส้นที่กลับเป็นเส้นทางที่บ่าวชาติกลับบ้านครับ ก็เลย น้ำท่วม เดี๋ยวคลิปนี้จะปล่อยให้พี่น้องได้เบิ่งยาวๆครับ เบิ่งแบบยาวๆไปเลย เบิ่งคลิปแบบยาวๆ หลังจากเราก็ให้พี่น้องเอาไปเปรียบเทียบกับคลิปก่อนหน้านี้ คลิปก่อนหน้านี้มองนี่ยังเป็นป่าข้าวโพดที่ท่วมเล็กๆน้อยๆอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่ามาคลิปนี้เราเรียบร้อยนี่ครับโอ้ อันนี้เป็นเวลาจะทุ่มแล้วพี่น้อง น้ำก็ลดไปแค่นิดเดียว นะโอ้พี่น้องเอ้ยนี่เป็นป่าข้าวโพดทั้งป่าเลย ป่าข้าวโพดทั้งป่าเลยเนี่ยพี่น้อง <laughs> เรียบร้อยหมด เดี๋ยวพี่น้อง เป็นป่าข้าวโพดทั้งป่าเลย นี่ครับปกติตรงเนี้ยมันจะเป็นป่าข้าวโพด นี่ครับพี่น้องครับเป็นป่าข้าวโพดเบิดนี่แหละ แต่ว่าน้ำมานี่รูมาเลยตรงนี้รูมาเบิด นี่รูมาเบิดเลยนี่ นี่ฮอดนี่แล้วครับพี่น้องนี่ฮอดตรงนี้ เรียบร้อยเบิด ปล่อยคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งยาวๆนี่ครับว่าน้ำปลานี่ มันไหลแรงขนาดไหนนะพี่น้อง โอ้คักๆนะ มันเป็นธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะก็ว่ากันบ่ได้ครับ ครับ ไหลเล็กๆเล็กๆเล็กๆอยู่ รถใหญ่บ่น่าสัญจร บ่น่าสัญจรไปได้เลยรถใหญ่ไปได้แค่เอ้ยรถน้อยว่าผิด รถน้อยนี่บ่น่าสัญจรไปได้ครับรถเครื่องโดยเฉพาะรถเครื่องนี่เรียบร้อยเลย สัญจรได้แต่รถใหญ่ รถใหญ่ที่โครงสร้างสูงๆหน่อยที่อัพที่ยกสูงครับพี่น้อง นี่ตรงนี้ก็ไปไปเลยเด้นี่ไปเลยเพราะว่าเหลี่ยมผุ่นมันลำเอ้ยมันต่ำพี่น้องมันต่ำมันจะต่ำกว่านี้ ต่ำกว่านี้หลาย ก็เลยไปบ่ได้ ถ้าไปก็น่าจะเคียงเอวแล้วพี่น้องเอ้ยเรียบร้อย ทั้งคุณกับพ่อทั้งคุณแล้ว ทั้งคุณกับมาบ่ได้คือกันพี่น้อง โอ้ยวะ คักคักคัก นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง EP นี่คลิปนี่เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งโดยเฉพาะเลย หลังจากที่ถามกันมาหลายผู้หลายคนแล้ว เพิ่นว่า มันยังท่วมบ่หลายเพิ่นว่า มันปกติแล้วมันก็บ่เคยท่วมหลาย เทื่อหรอกพี่น้องแต่ว่าปีนี้มัน ท่วมหลายคักปีนี้ท่วมหลายคักเลย นี่ แบบนี้เลย ระดับน้ำอยู่ประมาณ 50-60 เซน เกิน แต่ช่วงกลางๆนี่เกินพี่น้องนี่ช่วงกลางๆนี่ เกินระดับน้ำเลย บ่สามารถที่ สัญจรย่างคนที่น้ำหนักบ่พอนี่ก็ลอยโลดล่ะพี่น้องเอ้ยนะ พาพี่น้องปะเดี๋ยวพาไปเบิ่ง ทางริมพุ่นฟังพุ่นครับพี่น้อง นี่ก็เริ่มลดแล้วล่ะ แต่คงคิดว่าคงจะบ่ดึกปานใดพี่น้อง บ่น่าสิดึก บางทีย่างมากก็ถึงหัวเข่า อันนี้ลดลงไปแล้ว ต่ำกว่าหัวเข่าอยู่หน่อยนึงครับพี่น้อง เอา มา เป็นพามา มันจะข้ามได้บ่ มันจะข้ามได้บ่ ลึกนะ ตรงนี้มันลึกเนี่ย ลึก ลึก ตรงเนี้ยมันลึก เนี่ยมันลึก ไม่น่าได้หรอก เออ ไม่น่าได้ มันเป็นแอ่งอย่างเงี้ยไง เอา ลองดู เอา รอดไหม รอดไหม เอาให้รอดนะ เอาให้รอด เอาให้รอด โอ้โห เบิ่งเพิ่นล่ะ <laughs> โอ้ ไม่น่าได้หรอก เออ กลับดีกว่า กลับดีกว่า เออ ยอมอ้อมดีกว่า บ่น่าได้ครับ บ่น่าได้ครับพี่น้องครับนะ เดี๋ยวมื้ออื่นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งว่าระดับน้ำมันลดลงขนาดใด โอ้ นี่ก็คักเด้พี่น้องพุ้นนะ เอา ทางพุ้นก็สู้ไว้ เอา มาอีก มาอีกคัน เอา พี่น้อง เอาเบิ่งว่าจะรอดบ่ เอา เอา มาทางนี้หน่อย มาทางนี้หน่อย ให้ขี่มาทางนี้ไว้ ขี่มาทางนี้ไว้ เดี๋ยวมันจะตกถนน เออ ไปริมพุ้นหลาย มันจะตกถนน ขอบถนนมันอยู่พุ้นน่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ดีมันมาแต่ยามกลางเว็นแหม ถ้ามากลางคืนแล้วแล้วเลยนี่พี่น้องเอ้ย ถ้ามากลางคืนนี่หมดละ อันนี้ก็มืดเลยเด้อพี่น้อง บ่ได้มีไฟมาเลยมื้อนี้ ฟ้าวมาถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเลย บ่มีไฟครับ โอ้ อันนี้ก็อันตรายกันแน่เนาะอาจารย์เนาะ ต้องมัด เอา เออ อันตราย อันตรายอยู่แหละ ยุบไอ้นั่นเลยแม่นบ่ โอ้ มันก็มาแฮงเติบเนาะ พูดถึงแล้ว โอ้ ขนาดประตูเหล็กยังเอาบ่อยู่เลย
มันเป็นแผ่นหนาเนาะ
เออ
น้ำมา
บ่ รอบแรกนี่มันเป็นขี้เหอะก่อนน่ะเนาะ มันค่อย เออ น่ะ โอ้
เนี่ย มันลงมาได้
เออ
ลอยลุกจากนี่แล้ว ข้างบน ครับ ไว้ ทำไว้อะ ทำตัวนี้ตัวแรกอะ
เออ นี่ก็ยังดีนะ ยังได้โซ่คล้องไว้ ถ้าบ่ได้โซ่นี่แล้วเลย ยกก็ยกขึ้นบ่ได้เนาะ ถ้ายกขึ้นให้มันเลยพื้นได้มันก็ได้แล้ว นี่ประตูมันติดแล้วเด้ คักคัก อันนี้มันยุบลงได้เลยเนาะ เออ โอ้ย มาทำอะไรกันนี่ มันจับปลาบ่
หาปลา
โอ้ สวนขี้เหอะครับ ขี้เหอะ บ่รอด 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 รอดบ่เอา รอดบ่เอา บ่รอด เรียบร้อย บอกแล้ว บ่ได้อีก
ไปได้เลย
น้ำเข้าท่อดิ ประตูเขาหลุดอยู่ เขาเอาลวดอันนั้น เอ๊ะ ฟาร์มก็ท่วม โอ้โห ฮอดค่ำฮอดมืด ครับพี่น้อง หลังจากพาพี่พาน้องเบิ่งน้ำท่วมครับ หลังจากที่ว่าบ่ท่วมมาหลายปีแล้ว ท่วมตั้งแต่ปี 47 บ่พี่น้อง นี่เป็นปี 67 ครับ ปี 67 ถึงท่วมแฮงขนาดนี้ เลยพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ก็ถือว่าเป็นสีสันอีกสีสันหนึ่ง นานๆ ทีจะได้ท่วมมาพี่น้อง โอ้ นี่ผู้ติดตามข่าวสารเนี่ยนะพี่น้อง ย่างแข้งขาอ่อนกันเบิด เอาพี่น้องปะ กลับ เดินทางเส้นทางกลับละ เดี๋ยวน้ำลด